สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวนางใน สถานการณ์ขี่รถเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวนางมาเวียกอยู่ทางหลัก 35พี่น้องเอ้ย และตอนนี้สาวนางแล้วเวียกแล้วสาวนางสิกลับเมือ และสาวนางสิพาพี่น้องแวะตลาดเด้อพี่น้อง ตลาดดง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง ตลาดดงกะสาวนางว่าสิไปซื้อหวายพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปซื้อหวาย ซื้อหอยเรือ สิได้หรือบ่ แล้วก็อยากพาพี่น้องเลาะเบิ่งตลาดดงนะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง นี่คือตลาดดงเด้อพี่น้อง อยู่เมืองไชภูทองนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวนางก็มากับบ่าวนนท์ แล้วก็มากับบ่าวเบเด้อพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ในตลาดดงนี่ แล้วสาวนางสิได้หยังเมือกินแหน่พี่น้อง หอย มีปูคาย กะปูคายพี่น้อง ปูคาย หมากกะบก
เขียด เขียด
เด้หอยเดือ ขายแนวใดหอยเดือ โล 40,000 สิเอาบ่ บ่าวนนท์
35 ได้
35 บ่ได้บ่ มีการต่อราคาเด้อพี่น้อง
เอา
กะปูคายว่านะ บ่าวนนท์ บ่าวนนท์สนใจมาหอยเดือพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เอา
บ่าวนนท์สิเอามาหอยเดือพี่น้อง
พี่น้อง แมงดาพี่น้อง แมงดายามแลง
แมงดาพี่น้อง
แมงดา ปูคาย
โล 40,000 คันเป็นเงินบาทนี่เท่าใดเนาะ 40,000 นี่เนาะ ไล่เบิ่งดูบ่าวนนท์ เป็นเงินบาทนี่เท่าใด 40,000 120 บาทเนาะพี่น้อง คันเป็นเงินบาทก็ 120 บาท อันนี้คือหมากขามป้อมเด้อพี่น้อง หมากขามป้อม คือสาวนางเว้าหั้นแหละพี่น้อง ก็สิมีแต่อาหารป่า ของป่า ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อยู่ตลาดนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าตลาดดงพี่น้องเอ้ย ก็กว้างใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง บ่าวนนท์ซื้อหอยเดือโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
40,000
40,000 หรือว่า 40,000 พี่น้อง แต่ถ้าเป็นเงินนั้นไทยก็ 120 บาท 120 บาทพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นผักกะเดาเนาะพี่น้อง สะเดา อันนี้หอยหยังนี่นะ
หอยปัง
หอยปัง อันนี้หอยปังพี่น้อง อันนั้นหอยอัน หอยจูบ บ้านสาวนางเอิ้นหอยจูบพี่น้อง อันนี้หอยปัง อันนี้เขียดน้อย เขียดน้อย อันนี้สิเป็นเขียดโม่แห้งเนาะพี่น้อง โอ้ เขียดโม่แห้ง เขียด
ก็มี
ไป
ผู้ขายได้ละบ่าเบิกได้บ่
พอได้กินอยู่
อันนี้ก็สิเป็นเห็ดป่าพี่น้องเอ้ย เป็นหากยาเด้พี่น้อง ป๊าด หอยเลื่อยอยู่นี่ เฮ็ดอันนี้นะ
หนู กระรอก กระท้อน อีหยังอันนี้ บางลวกบ่ อ๋อ
แต่อีหยังเขาเจ้าฮ้องไป หนูกับกระรอกพี่น้องเอ้ย ปูกระต่ายก็มี ใส่บ่าวเป้ไปทางใดเลย
ฮะ ตัวยัง
อันนี้ก็สิเป็นเอี่ยนเด้อพี่น้อง เอี่ยนหรือว่าปลาไหลแหละพี่น้อง หลายอีหลี มันก็อยู่ไกลบ้านสาวนางเติบพี่น้องเอ้ย สาวนางก็บ่ค่อยได้มาเลาะปานใดดอก เฮิงๆ บางปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อสิได้มาเลาะสาวนางกะ บางทีบางปีก็บ่ได้มาซ้ำพี่น้องเอ้ย ป๊าด ค่ามีดเพิ่นก็ได้ <laughs> หนักคักเลย ติบข้าวติบน้ำกะต่าพี่น้องเอ้ย
มา มา
ใส่หวายอยู่ทางใด ว่าอยากได้หวายนะ หวายอยู่ทางใด อยู่หั่น
พู้นหวายไปซื้อตลาดตอนหน้า
ซื้ออยู่สวนบ่
บ่ ตอนหน้า
โอ้ ไป เอาหยังแน่สันในนี่เลาะทั่วแล้วบ่ จักสิเอาหยัง
อันนี้กระรอก
อันนี้กระรอกเด้อพี่น้อง กระรอกกับหนูแหละพี่น้อง บ่าวเบ้ซื้อหมากหอยเลื่อยอีกพี่น้องเอ้ย คือสิได้หมากหอยเลื่อยผู้ละโลแหละมื้อนี้เบิ่งคักแล้ว
เห็นแต่หางห่อไว้
<laughs> บางใหญ่ก็เห็นแต่หางบ่โดนว่า โตมันเขาเจ้าห่อไว้อยู่ถุงยาง
นกก็มีนะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเต่าเด้อ เออ บ่แม่นเต่า ขออภัยพี่น้อง บ่พามาเบิ่งกระต่าย พาพี่น้องมาเบิ่งกระต่ายพี่น้อง
นี่สัตว์ป่าที่ถ่ายเจ้าเบิ่งแม่นี่จอดพรเนี่ย
อันนี้จอนพรพี่น้อง
หนูนี่งูสิงหมู่นี่ ข้างเด้อสัตว์ป่า โอ้ไก่ป่าน่ะคันแซวๆอยู่
คือว่าอะไรเนาะพี่น้อง ส่วนหลายก็สิมีแต่สัตว์ป่า เพราะว่าเป็นตลาดดงเด้อพี่น้อง นำป่านำดงเขาเจ้าก็หาของป่าของดงออกมาขายเด้อพี่น้อง เด้ผู้ใดอยากซื้อนกมาเลี้ยงก็ซื้อได้พี่น้อง
ตัวน้อยนั้นมันเป็นอย่าง มันนอนโกน บางสามประเภท เออบางกันแล้วตัวมันนอนเดียวอันนี้ตัวบางแดงเออ อันนี้มันนอนโกนนอนเป็นหมู บางบ้านเฮามันบ่ใหญ่มันบ่แม่นบางรั่วก็บ่ใหญ่แล้วเบิดเท่านี้
อืม
บางรั่วบางเล็กๆอย่างเงี้ย
อันแนวใด
คือบ่
มันคือน้อยๆ
เบิ่งทาง
เอาก็
แน่ๆ
ไปจ้ะ
เอา
คนต่างประเทศนั่นแหละ
ไปสิรุดให้ตัวนี้ไปเอา120,000ไปส่งตัว
บางบ่นี่ก็ได้
เพื่อ บอกเพราะว่าเฮาสิขายมาเนี่ยเฮายังบ่ทันได้ขาย
บางพี่น้องเอ้ย
บ่ทุนเฮาก็เอาในตอนเช้านี่
สองตัว 120,000 พุ่นน่ะ
ไข่
เออ
นะ ไข่ห่านน่ะหน่วย25
อันนี้ไข่ห่านพี่น้อง
ไปตั้งท้อง 2 เดือน 3 เดือนบำรุงเด็กน้อยสายตาดี
ไข่ห่าน อันนี้กระต่ายน้อยบ่นี่บ่
กระต่าย
ตาน้อย
เป็นกระต่ายน้อยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ก็มียังไม่ได้ออกมา
เป็นตาแพงอะลิ สนางบ่มีเงินซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง อันนี้สิเป็นแผนกดักแด้บ่บ่นนท์ บ่นนท์ผู้มักดักแด้หั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นผลไม้เนาะพี่น้อง
ฮะ
อันนี้เป็นแมงจีนายบ่
แม่น
แมงจีนายตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย
เอาหยัง เอาหยังนะ
อันนี้ตั๊กแตน อ้าวบ่โดนไปมาถามสนางเอาหยังเพิ่นอยากหยังก็เอาแหล้วถ้วยเท่าใดน่ะ
ถ้วย10,000 สามถ้วย25
ถ้วย10,000 สามถ้วย25เอาอย่างหนึ่งก็พอละ สิกินหยังก็เลือกเอาบ่นนท์ <laughs>
อยู่เรือนเราก็พอได้กินอยู่นะ
อยู่เรือนเราก็กินแมงชอน แมงจีชอน
เอาหยังเอาตั๊กแตนหรือจิ้งหรีด
บ่นนท์เอาหยังบ่นนท์เอาแมงจีนาย
แมงจิ้งหรีด แมงจีนาย
จีนายหรือว่าจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย อันนี้เด้ขนม อันนี้เด้ถุงเท่าใดนะ ถุงเท่าใดนี่
5,000
สนางสิซื้อขนมอันนี้เมื่อฝากร้านพี่น้อง เอาถุงหนึ่ง เอาตัวใดเนาะ เอาตัวนี้บ่หรือเอาตัวสีบ่สี เอานี่ล่ะ
ตัวใดเฮ้ย
5,000 กีบพี่น้องเอ้ย
5,000
ตอนนี้ก็ได้ขนมกับหอยเรือ กับอัน แมงจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย
มีเงินลายอีกแรกเรายังได้มันลง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปอีกแต่สนางมัน คือสิบ่ได้ซื้อแล้วแหละพี่น้องแต่สิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่ง มาโซนนี้ก็สิมี
อันอย่างบ่มันเผาบ่10,000
จิ้งหรีดคือกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหัวมันเผา หมากลำไยเนาะ ลำไยเด้อพี่น้อง
ปะ
นี่เด้หวายก็หากัน สิบ่ทันซื้อพี่น้องเอ้ยหวายนั่น อันบ่าวเบ้ว่าสิพาไปซื้ออีกตลาดหนึ่งว่าซั่นทางเมือพี่น้อง
เอาบ่ไหว
<laughs> บ่ได้เอา
ซื้อซอยแม่แน่ลูก สมปะโดนี่นะ
นี่ก็หมากบัวพี่น้องเอ้ย
จะไม่บ่คงชุบ มักแตงหาพัน นางเอ้ยสมปะโดนี่ซื้อซอยแม่ แตงมันเผาเด้อ
<laughs>
ยังสองถุงนี่
หมากหุ่งสุกหมากพริกพี่น้อง
ถุงละ10นะ ชุบหน่อย
เอาอยู่
เออบ่ได้เอาดอก
บ่เอาติปลาโด
มันสิหมด
หึ
โหมันใหญ่อยู่
จั่งแลลองเบิ่ง
ซื้อซอยแหน่
แกะเบิ่งได้บ่
เนอะ
มีสิหลายอยู่
เออมีซีหลายอยู่
<laughs> จะได้อยากแกะเบิ่งซุปบ่โด
ถุงละ 10,000
โดย
พี่น้อง
เอาถุงหนึ่ง
อย่าว่าเด้อแกะเข้าไปเหลือแต่ถุงยางนั่นเหลือแต่ใบตองนะแม่เอ้ย
บอ บอมันก็ ใหญ่อยู่
ปลาโดอีหลีบ่แหละ
สนังซื้อส้มปลาโดพี่น้องเอ้ย
เออปะโดหลี ขอบใจเด้อลูก
ถุง 10,000 จักห่อ
ถุงละ
มักผิก
นะ
10,000 ถุงละหมื่น
เด้
บ่ได้ธรรมดาบ่
อืม
มักกะบกกะ5,000
หมากกะบกสนังสะออนหมากกะบกเขาเจ้าคือดูผ่าแท้พี่น้องเบิ่งดีกว่า อื้อหือ
เป่งมันดูเป่งมัน
<coughs> ไปกลับ
ขอบใจเด้อลูก
ผลไม้พี่น้อง
ถามไง
บ่ได้เอาดอก
ซื้อมาให้พ่อกินข้าว
คือว่า เราก็ออกมาจากตลาดแล้วเนาะพี่น้อง สิพากันเมือพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปแว่ตลาดป้าอีก
บ่โน่นว่ายังมีอีกตลาดป่าอีกตลาดหนึ่งพี่น้องทางหน้า นี่เป้าหมายเราสิไปซื้อหวายอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าไปติดตามเบิ่งอีกตลาดที่สองของเราเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดเป้าหมายอีกแล้วพี่น้อง
แว่ ว่า
ตลาดที่สองของเราในมื้อนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ยังสิเป็นตลาดอัน
32
ข้างทางอยู่ในป่าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
หวานเนาะ หวาน เป็นโลโล
เป้าหมายเราหาหวายพี่น้องเอ้ยเป้าหมายเราคือหาหวายเด้พี่น้องหวาย
หวาย
กองบักใหญ่หนึ่ง
2 โลกันหาเทียบกันโลต้องแม่
อันนี้สิเป็นอัน ไข่นกกระทาบ่ไข่นกกระทาพี่น้องเอ้ย
เอายังบ่
นี่ก็จะเป็นไข่นกกระทา
หวาย
มาละสาว
อันนั้นก็สิได้เอาหวายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป้าหมายของเราก็คือหวาย มัดใหญ่คือมัดน้อยเนาะมัด10,000กับ20,000พี่น้องเอ้ย สิเอามัดหนึ่งนี่แหละ โอ๊ย โอ้โอ้โอ้เอามัดนี้แหละนะพี่น้องมาตลาดนี่กะสิมีของป่าคือกันพี่น้องเอ้ย ว่านนท์น่ะเวียนหาแต่บางนะพี่น้อง
เอาบ้างตัวหนึ่ง
ฮะ โตเท่าใด
60
ตัวละ60,000บาง
ตัวนี้30ก็ได้มันตาย
ตัวละ60,000โอ๊ยไปในไสนี่นะ
ไปพี่ไป
ข้อยเข้าบ่ได้
ไปขาวเครื่องแป๊บนึง
อันนี้ก็สิเป็นงูพี่น้องเอ้ยสาวนางบ่กินดอกนี่นั่น
มันตายแล้วมันกัดกันมาหลุดนี่นะ
นางย้าน นี่ก็สิเป็นเต่าเนาะ
มาตอนไหนอันนี้มาหรือว่าไดนี่
หอย เท่านั้นตัว30ก็พอกิน ตัวนี้ก็ 60ไปเผาเลย
ยาตัวตายตัว
เต่าพวก
เผาลาบนี่
บางตัวละ60,000พี่น้องเอ้ย
มันตายแล้วของอยู่ในกันเนาะ
มันบ่กัดมือบ่นี่
บ้านนั้นหลุด มันจะบางรั่วบางเหี้ยจะไปกิน
เขาเจ้าใส่ผ้าแยงไว้เนาะถุงผ้าแยงไว้พี่น้องเอ้ย
บ้านเขามีบางรั่วมีแต่เขามาแต่เนื้อน่ะมัน มาซื้อลงมูล อันตราย
กระป๋อมพี่น้องหรือว่ากิ้งก่าเนาะ
ตัวนึง ตัวเป็นตัวได้
เป็นบ่
กิ้งก่าพี่น้อง
ก่อน
โอ้ 60
ตัวนี้สนางบ่ไกลเลยสนางย้าน
บ่50 ขายบ่ได้ได้ตัวละ5,000นึงซื้อ55ได้ปลาคอใหญ่หาบ่ ได้ปลาคอใหญ่
บ่าวนนท์ซื้อบางพี่น้องเอ้ย
เอามาแต่ว่าพี่เขายักว่ามาเลยนะครับ
ตัวละ60,000บ่แล้วบ่เลิกพี่น้องเอ้ยบ่เอาก็บ่แล้ว
น้องเมียอะไรป้าแผน
แด่นปลาคอใหญ่บ่กินบ่
ไป
นั่น ตัวใหญ่งามงามปลาฮะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแมงดาพี่น้อง
ใหญ่ว่าโลจะได้
ดูหาขนาด
แมงดาพี่น้องอันนี้แมงดา ตำแจ่วเด้เนาะพี่น้อง สนางก็อยากอยู่ได้ สนางอยากได้ไปตำแจ่วดอกแมงดา
ว้าย นี่ก็ห้อยกระทาคือว่าห้อยปู
น้ำตาลเด้อน้ำตาลก้อนเด้อ
เดี๋ยวสนางสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามาเลาะตลาดมื้อนี้นะเฮาได้หยังแหน่พี่น้องไสบ่าวนนท์ได้หยังแหน่
มีหอยเรือ
ครั้งแรกเลยก็สิมาห้อยเรือพี่น้องต่อมาก็สิเป็นอัน
ขวดจีนายขนมแล้ว
จิ้งหรีดเนาะพี่น้องขนมมื้อฝากร้าน
ก็บ้าง
ที่เด็ดบ่าวนนท์ก็คือ บางพี่น้องบ่าวนนท์เอาบางเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็สมปะโดได้วาย
ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ก็ เดี๋ยวส่ำนี้ก็สนางก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลาะตลาดมาสองตลาดแล้ว ถือว่าได้ของครบแล้วก็สิได้มื้อแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวนางสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางตลอดไปเด้อพี่น้องสบายดี